วันนี้อยู่กันที่ Central Westville แลนด์มาร์คใหม่ย่านราชพฤกษ์มาดูกันว่าสินค้าจาก KNK Store ของเราอยู่ชั้นไหนโซนไหนกันบ้าง ดูคลิปนี้ไม่หลงแน่นอน
นี่ไง อันเนี้ยที่เราตามหา
นี่ เหมาะกับการเอาไปให้ของขวัญมากเพราะมันมีกล่องแล้วคือความสวย
เออ ก็คือมันไม่ต้องคงต้องห่ออะไรเลยใช่ปะ
ใช่ถ้าอย่างนี้ก็คือแบบว้าวอะ
เออจริง
ใครเป็นสาวกนี่ต้องมาตามนะ น่ารักจริง ถูกมาก
นอกจากหวีที่จะให้ของขวัญได้ก็คือสิ่งนี้ น้องเป็นหมอนรองคอแต่สำหรับเด็กๆนะ คืออันเนี้ยซื้อเป็นของขวัญให้แบบลูกๆหลานๆนะ น้องน่าจะชอบ
แอบป้ายยางนิดนึงฟูดดี้ยางคือดีมากใช่
เฮ้ยน้องเขาเป็น glitter น่ารักมากเลย
น่าใช้มาก
เข้ากับชุดตัวนี้เลยอะสีชมพูกับสีเขียว เหมือนชาเขียวกับสตรอเบอรี่
หืม
สินค้าของเรามีที่วิวเชียร์ไว้นะ อยู่ชั้นหนึ่งโซน indoor เข้ามาก็เจอกับ วี Wet Brush Manicare COLAB ของเยอะมากสาย beauty ห้ามพลาด เดินถัดออกมาหน่อยก็จะเจอกับร้านมัตสึโมโตะคิโยชิอยู่ชั้นหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นโซน outdoor นะ เป็นร้านสีเหลืองๆเนี่ยก็เข้าไปชมกันได้เลยที่นี่ก็มีของจากสินค้า KNK Store เหมือนกัน ถัดจากชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้น สอง ก็จะเจอกับ บี ทู เอส ที่นี่ก็จะเจอกับปากกาอัจฉริยะ Troika ปากกา OnlinePen ที่นี่ก็มีนะ ถุงผ้ารักโลก Envirosax ก็มีเหมือนกัน ใครกำลังมองหาแว่นสายตายาว ที่นี่ก็มี BplusD แล้วก็แว่นตา Nannini ด้วย ของที่นี่ครบมากลองมาแวะกันได้ นอกจากนี้นะก็ยังมี Kiss Beauty Store ด้วยนะ อยู่ชั้น G โซนฝั่งเซ็นทรัล ใครอยากไปที่ไหนก็อย่าลืมไปพิกัดแล้วก็ตามมาได้เลยนะที่ Central Westville